กันน่ะมันค่อยม่วน
คนรวยเนาะไปคันมันถืกมาฉันก็บ่ได้ใช้เอาไปใช้หนี้เบิดอีพ่อถ้าเจ้าถืกเจ้าก็บ่อึดเงินอยู่แล้วนะเจ้านะ
งวดนี้มาข้อยสิจ่มใส่ให้เจ้าวิทย์นี้
ข้อยฝันดีคือหยังนี่บัดติ
เออ
ฝันว่าได้กินลาบงัวทั้งหนอน
อีหลี
หนอนเต็มบ้านติว่า
เปิดสิล้างมือหนอนรถมีแต่หนอนไหลออกมาหนอนโอ้ย
ป๊า
ขยะแขยง
ดโธ่สิได้จับเงินล้านบาทนี้ล่ะเจ้เจ้าคันฝัน
อิหยังก็มันหนอน ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นพากันไปอุดรขับรถไปอู่กลับมาแล้วว่าผึ้งมาเฮ็ดรังวันนี้
อืม
วื่นๆเต็มบ้านอยู่วันนี้
อืม
งึดอยู่ดีเนาะ
อยู่อั่นตู้ลำโพงคือเก่าบ่
เข้าไปในหันเบิดแล้วที่แรกเป็นโงนเป็นโงนอยู่ทางนอก
ที่แรกอยู่ทางนอก เป็นก้อนอยู่
เออบัดนี้
ว้า
คือเสี้ยนนี้มันบ่ให้โชคอย่ามาอยู่ซะเด้เพิ่นแตกมันก็แล่นเข้าไปอยู่ในตู้ลำโพงแต่ว่าบ่หนี
ให้ โอ้ พ่อฝันรู้เรื่องเนาะ
บ่รู้หนีบ่หนีเพิ่น
คันสิให้โชคแล้วจั่งค่อยอยู่ว่าจั่งซี้บ่
จ้านั่นล่ะมุดมื้อเช้าว่าแม่นหนีเลยเอาไม้ไปเคาะเบิ่งอยู่บ่ยังอยู่บ่สิเอาขันห้ามารับเดิว่าซั่นเลยบินออกมาสองสามตัว
อืม
บินมาให้เห็น
จ้ะ
แล้วก็เข้าไปคือเก่า
อ้าวบ่แม่นบ้านเลขที่บ่น้อบาดนี้เนาะ
จัก บ้านเลขที่นำหั้นล่ะ
อืม
หาเป็นเลขท้ายสามตัวเนาะ
ค่ะ
สิบ่คันมอไซค์196ปีกายออกเบิดปี
เออ
เอา196นี่เราฝันว่าโทรศัพท์เสียนี่เที่ยงนี่เด้อ69
งวดใด
งวดนี้ล่ะเราฝันฉันก็ฝันมื้อฝันเห็นหนอนน่ะ
เอาบ่ อืม
เราฝันว่าโทรศัพท์เราเสีย
พระเอก
สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีรัตมณีพอเฮฮาแล้วก็
ดีค่ะ
โชคชัย
โชคชัยแล้วก็คุณ
จุ๋มเดือนฉายจ้า
จุ่มเดือนฉาย Channel บ่ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นวันที่22เนาะ
ครับ
จ้ะ
22
ขอโทษหลายๆเด้อบ่ได้มาลงทาน
22ละ
ไม่เป็นไรค่ะ22มีนาวันที่19ไปทำโรงทานมาแล้ว
อืมนี่เห็นแล้วป้าย
เขียนเอาใหม่
เอาเราฝันสู่ฟังได้คือได้ยินข่าวว่าพ้อกันอยู่กลางทางคือว่าฝันอิหยังฝันคักฝันแหน่แท้
อันมื้อไปเฮ็ดโรงทานเนาะยามมื้อคืนกลับมาก็มาฝัน ฝันว่าอั่นไปกินเนื้อถุงเนี่ยเป็นแผ่นเป็นแผ่นหิ้วมาเต็มเรือนอยู่
อืม
ครับ
ก็เลยเอาลงหม้อต้ม3-4แผ่นว่าอย่าต้มหลายมันสิกินบ่เบิดซี้นมีแต่แผ่นใหญ่ๆแหมบัดนี้สุกแล้วเอามากินบัดกินจนอิ่มจนสิฮากออกจนเอียนอนตื่นขึ้นยังอิ่มอยู่สิฮากว่าเนื้อหลายๆถือกินเนื้อแล้วสิฮาก
อืม จ้ะ
เนี่ยมันหลายบัดนี้วันคืนวันที่19ฝันคืนวันที่20ฝันอีกฝันว่าอั่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่เรือนนี่ล่ะเลยสิไปล้างมือไปเปิดก๊อกน้ำเปิดออกน้ำพุ่งออกมาเป็นหนอนป๊าดนี่ก็เต็มมือเต็มเอ้ยว่าซั่นหนอนหนอนหนอนเต็มบ่มีน้ำมีแต่หนอนบัดนี้วันที่21มื้อวานนี่เนาะผึ้งเพิ่นมาเฮ็ดรังใส่เรือนบัดนี้ไปอุดรแต่7โมงบ่ได้สังเกตผึ้ง
อืม
อืม
กลับมาแต่อุดร11โมงเสียงดังวุ่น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 อยู่แม่นหยังเนาะเหลียวไปตู้ลำโพงแล้วเป็นโงนเป็นโงนอยู่บัดนี้ประตูนั่นหายเพิ่นไปเข้าไปอยู่ในตู้ลำโพง หนีเด้อ คันบ่ให้โชคบ่ให้อยู่ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าหยอก บัดนี้ก็เลย อั่น เข้าไปอยู่ในตู้ลำโพงหั่นล่ะ มื้อวานนี่ มนทการกับ พ.ศ. ก็มาอยู่ ก็เลยว่าฝันดี
จ้ะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วดีค่อยฝัน ซื้อลอตเตอรี่แล้วค่อยฝัน
ป๊าดจักใบแล้วนั่น
หลายแล้ว
บุ้ยปึกหนึ่งเลย
อันนี้
เกลี้ยงแผงอีหลีตัวนี้สมชื่อว่าเกลี้ยงแผงพี่น้อง
ป๊าด
อันบ้านเลขที่191เด้อ เพิ่งมาเฮ็ด แต่ว่าคันบ่ออกงวด 1 เมษาให้ตามจนออก
อืม
บ้านเลขที่น่ะ1991กลับพร้อม ไผอยากซื้อก็ซื้อ
จ้ะ
191บ้านเลขที่ บัดนี้ก็มีป้ายใหม่2788มันบ่มีสี่ตัวก็ได้แต่88นี่ นี่ก็88นี่ก็88นี่ก็88
โอ้
88 ล้วนๆนะ
88 ได้หลายกว่าหมู่ตัวนี้
88 ได้หลายคันออก88ได้หลาย แล้วก็มี27แล้วก็มี83 8338ก็กลับไว้คันเก่าหั่นล่ะ
จ้ะ อ๋อนี่ล่ะติ
38บ่ถิ่มตามคือเก่า
8338 บ่ถิ่ม
อ่า
มันจะออกบัตรเผลอแต่ว่า88นี่หลาย บ้านเลขที่ก็ซื้อไว้แล้วนี่บ่มีเลขใดแล้วมีคัน2783กับ2788ก็มาเพิ่มบ้านเลขที่191กับแล้วฝันว่าโทรศัพท์เสียนี่69เท่านั้น
อืม
069ไปเลยนี่069
บาดนี้ก็เพิ่มเติมนี่ตัวใดเจ๊
เพิ่มบ้านเลขที่ล่ะหามีผู้อยากซื้อ191บ้านเลขที่สามตัวสามตัว191
91 แม่นบ่ 191 เนาะ เพิ่มเติม191
เอาคือบ่มี88อยู่นี่มีแต่83บ่
อืม
88ใบน้อยสมุด88 69กับ191บ้านเลขที่ แล้วก็69แล้วฝันว่าโทรศัพท์ เนี่ย แต่ว่าเลขธูปปู่งวดที่แรกตามแน่32เลขธูปปู่งวดที่แล้วจุดได้32ตามเลขธูปปู่นำว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเอา
32 32 จ้ะ
มีเท่านี้ล่ะเลขบ่มีหลายเดะ
69บ่โอ้69ออกแล้วเนาะ
เออเอาแล้วดิก็มีคัน
อืม
2783กับ2788แล้วก็บ้านเลขที่191 ก็แล้วฝัน 69กับเลขปู่ธูปปู่32เท่านั้น
นี่ มันก็หมดแล้วดินี่
เลขธูปปู่น่ะ ตัวละ10 บาทก็พอดอกหั่นคันผู้มีเงินหลายก็ตัวละหมื่น <laughs> ตัวเท่าใดก็ซื้อโลดตามสะดวกอย่าเจ้าของเดือดร้อน
อืม
ซื้อโลด
<coughs>
มีเท่านั้นแหละ
เอาเพิ่มเติมมี191 69กับ32เนาะ
เชื่อบ่มื้อเช้าไป ธ.ก.
ฮะ
ส.ไปใช้หนี้
<coughs>
บัดนี้เงินในบัญชีลงท้าย88สตางค์
อืม
อืม
งวดนั้นที่ไปใช้หนี้รถเซฟงวดออก09น่ะก็09สตางค์เดะ ตอนออก09ตอนตรงกับทะเบียนรถงวด9009น่ะ
จ้า
ก็ไปใช้หนี้ก็งวดนั้นก็09ก็ออกเป๊ะเดะอันนี้เอ้ามาใช้หนี้ ธ.ก.ส.เอ้าลงท้าย88สตางค์ในใบเสร็จน่ะมึงเด้องวดนี้สิทื่น88ซั่นก็นำแต่88
ทื่นอีหลีติ
ทื่นอีหลีแหละ
คือตรงกันกับทะเบียนรถแท้ติ
เออ อันใบเสร็จใช้หนี้น่ะมันลงท้าย88สตางค์มื้อเช้าเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยซื้ออีกซื้อตืมอีก88น่ะ คันซั้นไปอั่นหันมานี่นี่มักเอาอันบิลไฟบิลน้ำทะเบียนรถทะเบียนบ้านจั่งซี้ล่ะคืออันใดเราใช้หนี้หลายเราเอาใบเสร็จเอาป้ายมันน่ะ
ค่ะ
เบิ่งดูเพิ่น
เป๊ะโลด
หยัง
หยัง
เพิ่นสิซื้อตัวใดมันก็ออกใส่เพิ่นโลด
<laughs> โอ้ยวังเด้อพวนคนละงง <laughs> เพิ่นหยังซั่นนี่ 88นี่ให้มาเป็นตัวเด่นแล้วนี่แม่นบ่
ป้ายขาวมัน2788คันที่ซ่อมอยู่มัน 2783 27นี่
โอ้
ผิด
มันตรงแล้ว
ติ อันนี้ป้ายขาวนี่88
อืม
ผิดแต่สามตัวเดียว
นี่
เออพีเตอร์สามตัวเดียว ป้ายขาวของรถป้ายแดงน่ะ
อืม
ป้ายแดงมัน3978มันยัง39บ่ทันออกเด้อป้ายแดงอันเก่าน่ะ
จ้ะ
บัดนี้ได้ป้ายขาวมา2788คันที่ซ่อมอยู่หั่นก็2783ว่านเขาโทรมาเอาเงินอยู่หั่นไปเสียจักสิออกคันใดเท่านั้นล่ะ
บัดโตบ่ว่าจะเป็นป้ายขาวป้ายแดงมิดอัดจัด
อืม เอามันก็ทันได้ออกเออซื้อได้เด้อป้ายขาวเจ้างามอยู่06แม่นบ่หรือ0หยัง
09
เก้า
09
เออหั้นแหล้ว09 06หันหัวลง
มันสิออกบ่
จักแล้วก็ซื้อไว้ล่ะเนาะรถเจ้าของนี่
อืม
เที่ยวซื้อยามใดก็บ่ออก
อืม อันนี้เอาป้ายแดงออกสองรอบเนาะออกสองเที่ย
บ่ได้
แม่นอีหลีป้ายแดง
ป้ายแดงรถฉันก็ให้ซื้อมาเรือนนี่
เจ้ย้ำป้ายอย่าลืมป้ายแดงอย่าลืมป้ายแดงก็มาอีหลีแหม
อืม อืม บ่ให้ลืมมา
อืม
รถลูกสาวคือกัน6703น่ะ ตอนมันซื้อมาออกเบิดปีถูกว่าแต่ไปตำว่าแต่มีก้อนหินกระเด็นใส่ก็ออก ไปตำก็ออก
ว่าแต่มีเหตุ
ออกเบิดคอยมีเหตุรถเรือนนี่จักเป็นหยังลูกชายลูกสาวแม่
จ้ะ
ไปเฮ็ดแอร์ซื่อๆก็ออกเนาะวันที่15ไปเฮ็ดแอร์ทะเบียน8626น่ะห่วยเสียเงิน7,000ซื้อน้ำมันซะบ่อันก็ได้ใช้หนี้สิตัว
อา
<laughs>
<laughs> ได้ใช้หนี้ตัวนี้
โอ้ยได้
จะแม่นสมชื่อเจ๊เต็นท์รถคักซะ
มันเป็นจั่งใดบุนี่ มัน
300,000เนาะนี่
เอาจนคนได้อั่นตั้งชื่อให้บุญพาโชคจนได้ตั้งเจ๊เต็นท์รถบุญนางกวักออกดอกแล้วไปเบิ่งนั่นงามๆนางกวักออกดอกว่านพศเบิ่งเป็นรูปพญานาค
อืม อืม
บัดนี้ออกพ่นออกมาเป็นดอกแล้วว่านคือพญานาคพศเลยไปถ่าย
อืม
มันพญานาคตัวนี้ว่าซั่นพศว่า ออกดอกนางกวักออกดอกแล้วก็ผึ้งมาทำรังปีนี้ให้สิว่าเฮงเบิดปีนะ
ปีนี้ทั้งปีละเจ๊เต็นรถ
แต่ว่าบอกคนสิถูกบ่
ฝันก็ดีพร้อม
อืม
แต่ลางเที่ยบอกคนบ่ถูกเจ้าของถูกผู้เดียวก็มีเดะ
อา
อืม
อืม
บางเที่ยบอกคนถูกเจ้าของก็ถูกนำก็มีเดะ
จ้ะ
เออมันบ่แน่นอนแม่นบ่อิหยังก็ได้เออเที่ย
ตั้ง
<laughs> 88 เบิ่งโลดเบิ่งโลดเบิ่งโลด
อ่ะเอามาให้ FC ข่อยเบิ่งแหน่ โอ้เราจัดหนักอีหลีตัวนี้พี่น้องลอตเตอรี่
เบิ่ง มีทุนแล้วเด้ <laughs> งวดว่าหั้นได้หลายมีทุนเด้
เออ
มีทุนก็ซื้อไปซื้อนี่แหละ
เพิ่ นถูกเดะพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นถูกเด้อบางไท
อืม
คิดว่าตัวใดก็เป็นเว้ย
เฮาก็สิ เป็นเงินเป็นคำปานได้บ้านเลขที่ตรงๆเลยตอนนี้ 191
เออมันมีคู่เดียวเลยสิไปหาอีกอยู่มันมีคู่เดียวอยู่บ้านแดงมีคู่เดียวมีเท่านั้นเลาะจนเมื่อยมีสามเจ้า
อืม
มีหน้า ธ.ก.ส. นั่นล่ะ ได้เท่านั้น
ปึกนี่นี่ในนี่สอดใส่ในนี่มี 88
มี 83 38 27 72
27 72อู้ 88หลายกว่าหมู่
อืม เออ 88เยอะที่สุดแล้วนี่
ป้ายขาวมันบ่88
จ้ะบ่ออกวันนี้วันหน้าจ้ะก็ซื้ออีก88 ตามไปเรื่อยๆจนออกห้ามทิ่ม
จ้ะ อืม
เห็นบ่กุญแจหักคางวดหนึ่งมีนามาออก16มีนาคันดำ626
ตรงเป๊ะเลยติ
เห็นบ่ แต่เบิ่งงวดนี้ใกล้มื้อเลขออกสิมีคันใดเป็นเหตุ คันมีคันใดเป็นเหตุน่ะสิส่ง LINE FC ในอั่น ส่ง LINE ผู้ใดมี LINE ก็สิส่งให้เบิด
โชว์ตัวเลขให้หน่อย FC สิให้
บ่ใบใหญ่คืองวดนั้นเดี๋ยวถ่ายไว้แต่ส่งให้ FC ก่อน
ใช่
ถ่ายไว้ส่งให้เขาเจ้าเบิ่ง นั่นล่ะถ่ายไว้
เจ๊เต็นท์รถย้ำแล้วแบตเหมาลอตเตอรี่เกลี้ยงแผง
<laughs> บ่ได้เกลี้ยงมันหาบ่ได้ยังได้เข้าอุดรอยู่
พุ่นน่ะ ตัวสิเขาอุดรไปหานี่สิหาตัวใดก่อน
เอาก็สิไปหา88คือเก่านี่ล่ะ
88มันคือซื้อง่ายแต่บัด
มันซื้อบนนั่นเนาะใต้ดินหมู่นั่นล่ะ
โอ้สิไปหาเอา88เลยบ่ โอ้
หาเอาไป2783 88 191หมู่นั่นล่ะเอาเบิดแล้วอยู่ในกระดาษนั่น
อืม
ซื้อรัดไว้เบิด บ่ให้มันรอดไปได้นะ
83กับ88เป็นตัวเน้นบ่เจ๊
32เลขปู่ก็สิว่าจะใช้ตามเลขธูปปู่มันตรงกับรถโฟร์วิวสัน4132
จ้า
เลขธูปปู่มันตรงทะเบียนรถอยู่เฮียนรถคันใช้อยู่ประจำน่ะ
เอาแยกมานำนี่
เอาเงียงมานี่
พอพอพอ
แล้วพอโอเค
จัดแล้ว88 100คูณ100ว่าซั่นคุณนัท
อันน่ะ
มัทนา
ตามสามงวดเด้อตามจนออกงวดนี้บ่ออกเห็นบ่ป้ายแดงมาใหม่ๆงวดแรกบ่ออกนี่
จ้า
มาออกงวดสองกับงวดสามออกสองเที่ย
แม่น
นี่บ่ออกก็ซื้ออีกงวดหน้า
88ที่กันบ่ครับ
เออซื้ออีก78เด้ป้ายแดง
อืม
3978มันออกสองเที่ยอันนี้ป้ายนี่ก็สิออกนี่เสียโลดบ่ออกงวดนี้ก็ออกตามไปเรื่อยๆ
เอา88นี่ล่ะ ตัวเด่นกับ83เนาะเจเนาะงวดนี้
จ้าจ้าบ้านเลขที่หันก็ซื้อโลดซื้อลอตเตอรี่หันออกเลขท้าย
ค่ะ
191บ้านเลขที่เพราะว่าพึ่งมาทำรังแม่นบ่ล่ะกับเจ้าของฝันดีว่าเจ้าของสิถูกเลขอีกคืองวดบางหันก็ฝันดีว่าได้อุ้มเด็กสองคืนติดกันน่ะก็ถูกเลขหันเด้กันฝันเห็นเด็กน้อยเนาะถูกเลขโลดเด็กน้อยอยู่บ้านนี่
จ้า
ใกล้ๆเอิกเจ้าเออ
อ่ะ
ฝันได้กินเนื้อจนอิ่มแอ่งแป้ง
จนเอีย
จนเอียจนหากกินจนหากป้า
จนบ่อยาก นั่นล่ะ
บ่แม่นสิถูกหลายอยู่บ่เจ๊
จากมีแต่ตอนใหญ่ๆก็เลยบ่อยากเอาใส่หม้อก็สวดหม้อขึ้นมาเลยเอาออกเอาออกกินในหันก็กินบ่เบิดเนื้อยังเต็มเป็นถุงเป็นถุงอยู่
อืม
เนื้อยังมันมามือเมื่อนอนนี่แล้วนอนเต็มมือเต็มมือ
ถือคัก
ถูกเต็มมือ
แท้แท้
ถูกเต็มๆเลยล่ะ
ฝันเห็นหนอนจักสิถูกหยัง
เต็ม กินจนหากจนเอียเนาะจนอิ่ม
กินจนฮาก
ถูกเต็มเต็ม
หลังจากไปเฮ็ดบุญมาฝันดีซุมื้อวันนี้
อืม
เพราะว่าก็สิเฮ็ดโรงทานขนมเด็กน้อยอยู่นี่มีเด็กน้อยหลาย
ค่ะ
อืม
เด็กน้อยอยู่